สนับสนุนโดยทิพยประกันภัยขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับมีหลากหลายคนถามเข้ามานะครับว่าเราจะ work ball อย่างไร หรือบังคับลูกให้ fade บังคับให้ draw อย่างไร เอาลูก fade ก่อนแล้วกัน หลักการนะครับที่เราเคยพูดกันไป ลูกกอล์ฟจะสตาร์ทออกไปจากหน้าไม้นะครับแล้วเลี้ยวเนี่ยจากแนวไม้นะครับถ้า แนวไม้เนี่ยชี้ไปทางซ้ายของหน้าไม้นะครับลูกกอล์ฟจะ fade เสมอ ถ้าแนวไม้ชี้ไปทางขวาของหน้าไม้ ลูกกอล์ฟจะ draw เสมอ เพราะฉะนั้นเทคนิคง่ายๆ คือเราจะต้องทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ Impact กลับมาแล้วเนี่ยแนวไม้ชี้ไปทางซ้ายของหน้าไม้ ฟังช้าๆนะครับ ไม่ว่าเราตีเหล็กหรือตีหัวไม้ก็แล้วแต่นะครับ อันดับแรกถ้าเราต้องการให้ตี fade ลูกจะต้องจบซ้ายของเป้านะครับเพราะลูกจะต้องสตาร์ทซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวากลับเข้ามาถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมจะต้องเล็งซ้ายก่อนนะครับ มองจากกล้องมุมนี้ เล็งไปทางด้านซ้ายก่อน หลังจากนั้นนะครับ หลากหลายคนทฤษฎีเก่าคือจะให้เปิดหน้าไม้ ลักษณะนี้ แล้วก็ตีไป ตีไปตามแนวเท้าที่เรายืน แล้วก็ลงมาหน้าไม้เปิด วิธีการแบบนี้ข้อผิดพลาดก็คือ ลูกกอล์ฟจะสตาร์ทออกขวาเลยเพราะว่าหน้าไม้เราลงมาเปิด แล้วหลังจากนั้นก็แหกสไลด์ ไปไกล นะครับ เพราะฉะนั้นตามทฤษฎีนะครับคือเราจะต้องให้ลงมา Impact เนี่ยนะครับ ให้หน้าไม้ชี้ไปทางซ้ายของเป้าหมาย และให้แนวไม้นะครับชี้ไปทางซ้ายมากกว่าหน้าไม้ นะครับพูดง่ายๆก็คือเหมือนเราปั่นไซก้อยนะครับเพื่อให้ลูก fade กลับมา คราวนี้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันนิดนึงระหว่าง แนวไม้กับหน้าไม้กับ swing plane ที่มันลงมา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรารู้สึกว่าเราพยายามจะตีให้แนวไม้ไปทางซ้ายของหน้าไม้ หรือพยายามคร่อมเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยนะครับ หน้าไม้มันจะปิดเองโดยธรรมชาติ ลักษณะนี้เหมือนหน้าไม้มันพยายามจะมาทางซ้าย ด้วยความที่เราพยายามเอาแนวไม้มาทางซ้ายนะครับ หน้าไม้มันจะมาทางซ้ายเองโดยธรรมชาติทำให้ตอนที่เราจะรดเอาไว้เนี่ยจากที่เราเซตไว้ไปทางซ้ายเล็กน้อยเนี่ยมันจะไปซ้ายมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นข้อควรระวังก็คือเราต้องพยายามโฮข้อมือ นะครับ ไม่ให้หน้าไม้เราปิด เวลาเราเห็นคนตี fade นะครับ เราจะสังเกตเลยว่าเขาจะจบ ค่อนข้างสูงลักษณะนี้ เพราะเขาพยายาม ขืนหน้าไม้ให้เปิดไว้ นะครับ เช่นเดียวกับตอนที่เขา set up เขา set up เล็งไปทางด้านซ้ายของเป้าหมายแล้วนะครับ แล้วเขารู้ว่า แนวไม้ตอนลงมา Impact เนี่ย จะต้องไปซ้ายกว่าหน้าไม้นะ Impact แล้วก็พยายาม โฮไว้เพื่อปล่อยให้ลูก fade ลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณพยายามจะตี fade แล้วคุณพยายามคร่อมลงมาเนี่ยอย่าลืมว่าหน้าไม้มันจะปิดเองโดยธรรมชาติด้วย เพราะฉะนั้นต้องขืนมันไว้ครับ เล็งซ้ายของเป้านะครับ พยายามให้ซ้อมสวิงให้แนวไม้ลงมาทางซ้ายมากกว่าเดิมแล้วขืนหน้าไม้เอาไว้นะครับลูกก็จะ fade กลับมา ลักษณะนี้นะครับลูกออกไปซ้ายแล้วก็ fade กลับเข้าไปทางขวาเพราะฉะนั้นคนที่ต้องการตี fade นะครับอย่าลืมอย่างที่บอกไป หน้าไม้นะ Impact ต้องไปซ้ายนะครับและแนวไม้ต้องไปซ้ายกว่าหน้าไม้โดยที่เราโฮหน้าไม้เอาไว้ ตอน Impact ให้มัน fade กลับเข้ามา ลักษณะนี้โฮไว้ลูกก็จะ fade เข้ามา สำหรับคนที่มีความสามารถพอแล้วต้องการจะ shape shot นะครับลองเอาวิธีนี้ไปฝึกดูคำนึงนะครับ relation ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างหน้าไม้กับแนวไม้ครับแล้วคุณจะบังคับลูกได้
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย ขอบคุณครับ